สวัสดีครับพรเจริญจักรกลนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้สำเร็จแล้วนะฮะ เหลือก็คือทดสอบรอบแล้วก็กำลังในการตัดเรื่อง torque นะครับ ตอนนี้ก็มีประเด็นเรื่องถ่วงน้ำหนักนิดหน่อยซึ่งไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ นะฮะวันนี้วัน อังคาร นะเดี๋ยวทางคณะกรรมการเขาจะมาตรวจวันศุกร์ ก็น่าจะเรียบร้อย พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ test นะฮะ น้องอะไรเนี่ย น้องแมงโย่นะฮะ ดีชื่อเพราะดี นะครับ
ไม่มีดิ
เนี่ย ไอตัวนี้เห็นนะที่พี่แท็กเราอะที่พี่ส่งให้ดูอะเครื่องกู้ระเบิดอะมันใช้แบบนี้ตัดเลยเว้ยแล้วไปตะกุยดินอะ น่าลองเดี๋ยวพี่จะไปประสานดู นะสวยดี เป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมนะครับ counterweight และ counterweight ได้เป็นไร